จ้าเอ๋วันนี้นะครับผมเรามาอัปเดต Almera V นะครับตัวใหม่ Almera เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมีแค่ สองถึงสาม รายการเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้นะครับ Almera ตัวนี้นะครับรุ่น V ซี วี ที ผมว่าเป็นรุ่นที่ออปชั่นคุ้มที่สุดแล้วนะครับตอนนี้น้องค่าพี่แน่นอน Almera V ซี วี ที นะครับให้เบาะหนัง Coe Module มาแล้วนะครับผมและเพิ่มอุปกรณ์ที่เรียกว่า Walk Away นะครับเมื่อเราดับเครื่องยนต์เดินออกห่างจากตัวรถ สอง เมตร รถล็อกให้อัตโนมัติ และเมื่อทำธุระเสร็จเดินกลับเข้ามาที่ตัวรถนะครับเข้าใกล้ หนึ่ง เมตร รถเราจะปลดล็อกให้อัตโนมัติ จุดเด่นพิเศษ จุดขายนี้เน้นในเรื่องของความสะดวกและความปลอดภัยนะครับยางเบาะหนัง มูลค่านะครับมากกว่า หมื่น อยู่แล้ว แต่ราคารุ่น V นะครับปรับเพิ่มเพียง หมื่น บาทเท่านั้น ของเดิมราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับปัจจุบัน เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้เบาะหนังได้ Walk Away นะครับผม และ ที่ซ่อนอยู่นะครับ เปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่าง เรามาแฉกันตรงนี้เลย ตัวนะครับกระจกนะครับตัวนี้ ถ้า เอ็ม วาย ยี่สิบสาม จะได้แบบกระจกหรูๆแบบไร้ขอบนะครับสวยงาม แต่ตัวนี้นิสสันมอเตอร์ก็แอบถอดออกไป อันนี้เราก็บอกกันให้รู้เลยเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะครับผม หลักๆโปรโมชั่นของ Almera V นะครับ ได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ เดือนเหมือนเดิมนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้เช่นกัน และ กรณีดาวน้อยนะครับมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากตอนนี้ไฟแนนซ์ผ่านยากเนาะเราก็อัดโปรโมชั่นแรงๆมาให้ เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ นะครับ ใช้เงินดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายดาวจริงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับโปรของเราผ่อนไม่เกิน แปดพัน บาท รายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ต่อเดือนนะครับกู้คนเดียวได้ไม่ต้องค้ำต่างจังหวัดส่งรถให้ถึงที่มิตรวัฒน์นะครับสนใจโปรโมชั่นนิสสันหรือยังติดขัดตรงไหนไม่ว่าจะเป็นเงินดาวไม่ว่าจะเป็นส่วนลดหนักๆหรือเงื่อนไขอะไรก็ตามที่ ที่อื่นไม่สู้ ทักมาอ๋อเน้นนะครับว่าโทรมาเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็มี คิว อาร์ Code สแกนได้ที่มุมด้านซ้ายนี้เลยนะครับตอนนี้เราทำการตลาดหลายช่องทางไม่มีเวลาเข้าไปเช็คหรือเข้าไปตอบคอมเมนต์ต้องขออภัยจริงๆเน้นโทรนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง สอง สี่ สอง แปด